เรื่องย่อนิยายเรื่องปฐพีไร้พ่ายเล่มที่หนึ่ง เป็นนิยายจีนโบราณประเภทเทพเซียน ผู้เขียนจิ่วลู่เฟยเซียง ของสำนักพิมพ์ห้องสมุด ดอทคอม เรื่องนี้มีสองเล่มจบนะคะ เซินหลี ท่านอ๋องปี้ชางแห่งแดนอสูร ร่างเดิมของนางคือหงไฟ แต่นางเกิดในร่างมนุษย์ มีไข่มุกวิเศษปี้ชางติดตัวมาตั้งแต่เกิด นางเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจ องอาจหยิ่งยโสไม่เกรงกลัวใคร นำทัพรบที่ใดมักจะได้รับชัยชนะกลับมาเสมอ นางจึงมีฉายาว่าปฐพีไร้พ่าย เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับแดนสวรรค์ นางถูกกำหนดให้แต่งงานกับเซียนหนุ่มนามฝูหยง บุรุษรูปงามเจ้าชู้หลายใจ แต่อ่อนแอราวสตรี เซินหลีไม่พอใจจึงหลบหนีจากแดนอสูร จอมอสูรส่งสามขุนศึกมาพาตัวนางกลับ เกิดต่อสู้กันขึ้น นางไม่อาจใช้หอกเงินคู่กายทำร้ายพวกเขาได้ลงคอ จึงได้รับบาดเจ็บตกลงมายังโลกมนุษย์ในสภาพนกตัวใหญ่หมดสติ มีพ่อค้าผ่านทางเห็นนางนึกว่าไก่ จึงจับถอนขนแล้วนำไก่สภาพปางตายไปขายในตลาด สิงหวิน ชายหนุ่มรูปงามราวเทพเซียนแต่พิการขาเป๋ สุขภาพไม่แข็งแรง อาศัยอยู่คนเดียว ปกติขุดของป่าขาย เขามาเดินตลาดพบไก่ไร้ขนอาการปางตาย ก็ซื้อแล้วพากลับบ้าน เขาโปรยเศษหมั่นโถให้นางกิน จับนางโยนลงบ่อน้ำ นางที่บาดเจ็บสาหัสไร้เรี่ยวแรง ค่อยๆจมน้ำลงไป เมื่อเขาช่วยนางขึ้นมา นางคิดว่าโดนเขากลั่นแกล้ง ได้แต่ด่าในใจว่าเจ้าสารเลววายร้าย แล้วหมดสติไป ชายหนุ่มกลับได้ยินคำด่าในใจของนาง เมื่อนางฟื้น เขาบอกนางว่าเขาชื่อสิงหวิน เซินหลีพักอยู่ที่นี่ก็แปลกใจที่กำลังกายฟื้นคืนกลับมาได้รวดเร็ว นางกลายเป็นไก่น้อยไร้ขนที่ต้องคอยรับเศษหมั่นโถและคล้ายโดนสิงหวินแกล้ง ต่อมานางก็จับได้ว่าเขาสามารถรับรู้ความในใจของนาง รู้ว่านางไม่ใช่ไก่ และเขายอมรับว่าเขาแกล้งนาง นางโกรธมากแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ ในสายตานางเขาเป็นคนลึกลับมาก นางไม่อาจหยั่งความคิดของเขา แต่เขาก็ดูอ่อนโยนเอาใจใส่ไก่น้อยไม่น้อยเลย หลังจากที่ร่างกายเสินหลีหายดี กำลังภายในเริ่มฟื้นฟู แต่นางกลับยังเปลี่ยนเป็นคนไม่ได้ นั่นเป็นเพราะสิงหวินวางค่ายกลฟื้นฟูกำลังไว้ อีกทั้งในค่ายกลยังวางหินสกัดพลังเพื่อไม่ให้นางเปลี่ยนร่างเป็นคนด้วย นางโกรธที่เขาทำให้นางอยู่ในสภาพน่าสังเวช แต่ค่ายกลของเขาช่วยรักษานางได้ดียิ่ง สิงหวินเคยพยากรณ์ให้ชายผู้หนึ่งว่าที่บ้านจะเกิดไฟไหม้ให้รีบกลับก่อนจะเสียใจทีหลัง เมื่อชายผู้นั้นรีบกลับไปถึงที่บ้านเกิดไฟไหม้จริงๆ โชคดี เขาช่วยลูกชายจากกองเพลิงได้ สิงหวินกลายเป็นเทพพยากรณ์ตามคำของชาวบ้าน รัชทายาทได้ข่าวก็ต้องการให้เขาพยากรณ์ให้แต่เขาปฏิเสธ ทำให้รัชทายาทโกรธ ก่อเกิดเป็นความขัดแย้งขึ้น นางเอกเข้าใจว่าเพราะเขาเปิดเผยความลับสวรรค์ ร่างกายจึงอ่อนแออายุสั้น เพื่อรับมือรัชทายาท สิงหวินพานางเอกไปตำหนักอ๋องยุ่ย พระโอรสจักรพรรดิที่เกิดจากพระสนม อ๋องยุ่ยสนทนากับสิงหวิน ส่วนนางเอกออกไปเดินรอบๆ พบว่าในตำหนักอ๋องมีภูตอาศัยอยู่ด้วย ข่าวที่พวกเขาไปตำหนักอ๋องรู้ไปถึงองค์รัชทายาท จึงได้ส่งคนมากำจัดพวกเขา นางเอกตั้งใจจะไปจากเรือนสิงหวินในสามวันเพื่อความปลอดภัยของเขา เพราะในไม่ช้ากองทัพอสูรต้องมาตามหานางแน่ จู่ๆนางเอกก็นึกอยากอยู่ที่นี่กับเขาไปตลอด ความคิดนี้ทำให้นางตกใจมาก เมื่อกลับมาจากตำหนักอ๋องยุ่ย สิงหวินจัดการโยกย้ายค่ายกลในลานบ้านใหม่เป็นค่ายกลหลอมวิญญาณ คืนนั้นคนของรัชทายาทบุกเข้ามา นางเอกรับมือจนตนเองหลงเข้าไปในค่ายกล นางมองเห็นภาพมายาต่างๆที่สร้างความกดดันบีบคั้นจิตใจ จนนางเกือบทนไม่ได้ สิงหวินมาช่วยพานางออกจากค่ายกล องครักษ์ของรัชทายาทชื่อฝูเซิงพาคนมาเผาบ้าน นางเอกขับไล่คนของรัชทายาทไปจนหมด และพาสิงหวินไปตำหนักอ๋องยุ่ย หวังให้อ๋องยุ่ยคุ้มครองเขาก่อนนางจะจากไป ตอนนี้กองทัพอสูรมาแล้ว จอมอสูรมาด้วยตนเองเพื่อจับนางกลับ นางเอกจูบสิงหวินแล้วจากไป เมื่อกลับถึงแดนอสูร นางถูกจับขังในวังน้ำแข็ง สถานที่ต้องห้ามในแดนอสูร นางถูกขังนาน สามสิบ วัน เทียบได้กับ สามสิบ ปีในโลกมนุษย์ เมื่อนางถูกปล่อยออกมา ก็ได้รู้ว่าสิงหวินละสังขารไปแล้ว นางคิดว่าให้ความรักของนางจบลงไปพร้อมความตายของเขาอย่างนี้ก็ดีแล้ว ที่แดนสวรรค์ ฝูหยงก็ไม่ต้องการแต่งงานกับเซินหลี เขาพยายามคัดค้านขอร้องหลายครั้งหลายหน แต่เง็กเซียนฮ่องเต้ไม่ยินยอม วันนี้เขาก็มาขอร้องอีก และได้พบบุรุษรูปงาม กลิ่นอายสูงส่ง รอบตัวมีไอเทพลอยวน เขาคือมหาเทพสิงจือ อดีตเง็กเซียนฮ่องเต้ เทพมังกรองค์สุดท้ายที่ทรงอำนาจที่สุด ตอนนี้เอง ฝูหยงจึงรู้ว่าก่อนที่มหาเทพสิงจือจะหลับไหลและอวตารจิตลงไปท่องเที่ยวยังโลกมนุษย์ ได้เห็นด้วยกับการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองดินแดน และเป็นคนเสนอให้เขาแต่งงานกับอ๋องปี้ชาง ฝูหยงคิดว่ามหาเทพคงอยู่เพียงลำพังมาเนิ่นนานจนสติเลอะเลือน กล่าวกันว่าในช่วงที่โลกมนุษย์กำลังจะแตกสลาย ปีศาจร้ายครอบงำทั่วทั้งหกภพ สิงจือสละราชสมบัติไปเป็นเสาหลัก ค้ำจุนทุกภพเอาไว้ด้วยตัวเองผู้เดียว เขาเป็นเทพองค์สุดท้ายที่บำเพ็ญบารมีมากพอที่จะทำเช่นนี้ได้ การค้ำจุนต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นไม่วอกแวกต่อสิ่งใด ดังนั้นสิงจือจึงเนรเทศตัวเองไปอาศัยอย่างโดดเดี่ยวอยู่นอกฝั่งฟ้า ณ ดินแดนสุริยะไตรภพ มาหลายหมื่นหลายแสนปี ฝูหยงขอร้องสิงจือโดยตรงว่าเขาไม่พร้อมแต่งงาน สิงจือจึงบอกให้เลื่อนการแต่งงานไปให้พวกเขาทำความรู้จักกันเสียก่อน ด้านเซินหลี เมื่อนางรู้ว่ามหาเทพสิงจือเป็นผู้จับคู่ให้นางก็ตะลึงงันไป เทพองค์นี้มีชื่อเสียงระบือไกล เหล่าอสูรล้วนรู้จัก เพราะเขาเป็นผู้สร้างถ้ำชุยเทียน จับภูตผีปีศาจที่ก่อกวนพิภพทั้งหกมาขังเอาไว้ในถ้ำ นางคิดว่ามหาเทพสิงจือคงว่างงานมากเกินไป จึงเล่นบทแม่สื่อ แล้วตอนนี้มาเลื่อนการแต่งงาน เขาคงรู้สึกเบื่อเลยต้องการเล่นสนุกกระมัง ทำไมนางต้องยอมทำตาม นางยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น ยิ่งคับข้องใจที่ชาวอสูรล้วนเป็นฝ่ายเสียเปรียบแดนสวรรค์ แต่นางไม่สามารถทำอะไรได้ ต่อมาไม่นานมีข่าวปีศาจหลุดออกมาจากถ้ำซุยเทียน สร้างความตื่นตระหนกหวาดกลัวไปทั่ว ปีศาจจิ้งจอกหางแมงป่องที่หนีออกมาทำทหารอสูรบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก คาถากำกับปากถ้ำซุยเทียนที่เกิดเสื่อมขึ้นมาเพียงเล็กน้อย ทำให้ไอสกปรกรั่วไหลออกมาจากในถ้ำ เวลานี้หมอกดำปกคลุมอยู่ทั่วน่านฟ้า เป็นผลให้ทหารอสูรในบริเวณนั้นเกิดอาการอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง นางเอกขอไปปราบปีศาจแต่จอมอสูรไม่อนุญาต นางจึงปลอมตัวปะปนไปกับพวกทหาร ยิ่งเข้าใกล้ปากถ้ำหมอกดำยิ่งเพิ่มทวีมากขึ้น นางเอกเข้าไปต่อสู้กับปีศาจจิ้งจอกหางแมงป่อง จนนางสามารถตัดศีรษะปีศาจได้ในที่สุด นางเสียมือซ้ายและแก้มถูกน้ำลายปีศาจกัดกร่อนจนมองเห็นกระดูก และในเวลานั้นท่ามกลางเงาหมอก นางเห็นบุรุษผู้หนึ่งใบหน้าหล่อเหลาสูงส่ง มองมาทางนางด้วยท่าทางสงบนิ่ง นางเรียกชื่อสิงหวิน นางเดินตรงไปหาเขาแล้วล้มตัวลงในอ้อมอกของคนผู้นั้นหมดสติไป เมื่อนางฟื้นขึ้นมาจึงได้พบกับมหาเทพสิงจือ นางถามเขาว่าเคยไปแดนมนุษย์หรือไม่ รู้จักสิงหวินหรือไม่ เขาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่าไม่เคย ไม่รู้จัก นางเทียบเขากับสิงหวินก็มีหลายอย่างที่ผิดแผกออกไป สิงจือบอกนางว่าจะสามารถรักษานางให้หายได้ภายในสามวัน และเขาต้องการให้นางเป็นคนนำทางเขา หลังจากสามวันนางเอกหายดี มือที่สิงจือต่อให้ก็ใช้งานได้ตามปกติ นางจึงพาเขาเดินสำรวจรอบๆ สิงจือที่นางเห็นตอนนี้ดูสูงส่งเยือกเย็น งามสง่า ทว่าไร้ความรู้สึก นางเอกพาเขาไปปลุกผนึกยันธาตุไม้บนภูเขา ทำให้สถานที่แห้งแล้งกลายเป็นเขียวชอุ่ม ไอปีศาจที่ปกคลุมสลายไปไม่น้อย จากนั้นนางก็พาเขาไปปลุกผนึกยันธาตุน้ำที่ใต้ทะเลสาบ น้ำขุ่นหมอกพิษ ไอปีศาจก็จางหายไปอย่างช้าๆ จุดต่อไปคือผนึกธาตุดินใต้พื้นลานประลองยุทธในค่ายทหาร ทำให้พื้นดินที่แตกระแหงมีแต่ฝุ่นดินทรายกลายเป็นชุ่มชื้นเขียวชอุ่ม หมอกร้ายถูกพัดหายไป นางเอกมองไปทางเขาด้วยความรู้สึกแปลกๆในใจ ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็ตรงไปที่ถ้ำซุยเทียน ถ้ำซุยเทียนเป็นถ้ำที่สร้างโดยมหาเทพสิงจือ ใช้เป็นที่คุมขังบรรดาปีศาจร้ายที่เกินจะรับมือได้ทั้งหลาย ถ้ำนี้มีขนาดมหึมา ทอดยาวเข้าไปในภูเขาสูงเสียดฟ้า โพรงถ้ำดำมืดราวกับจะดึงดูดผู้คนเข้าไป มีก้อนหินยักษ์ปิดปากถ้ำเอาไว้ ไอปีศาจลอดออกมาตามรอยแตกของหินที่ปิดปากถ้ำ ตอนนี้ผนึกสามแห่งถูกลงมนตราซ้ำ ไอปีศาจที่ลอดออกมาจึงสลายไปอย่างรวดเร็ว สิงจือเรียกโซ่เหล็กกล้าที่เป็นผนึกธาตุทองให้หมุนพันรอบถ้ำซุยเทียนจนหมด รอยแตกที่มีไอปีศาจลอดออกมาถูกบีบหากันทีละน้อย ตอนนี้ในถ้ำซุยเทียนมีเสียงคำราม เสียงระเบิดตูมตาม เสียงกรีดร้อง ไอสังหารเข้มข้นแผ่กระจายออกมาเบื้องนอก จิตสังหารเหล่านี้มีเป้าหมายเดียวที่สิงจือ นางเอกที่ยืนอยู่ไม่ไกลเกิดความรู้สึกประหลาดขึ้นมาอีกครั้ง มีเสียงบางอย่าง รุนแรงแฝงรอยแค้น ดังขึ้นราวกำลังสะกดจิต ให้นางทำตามอย่างไม่อาจขัดแย้ง เสียงนั้นบอกให้นางสังหารมหาเทพ นางพยายามอดกลั้นความเจ็บปวดที่ศีรษะ หลับตาลง เมื่อลืมตาอีกครั้ง ตานางกลายเป็นสีแดงก่ำ ความรู้สึกต้องการฆ่าทำลายล้างพุ่งขึ้นมา นางตรงไปคิดสังหารสิงจือ สิงจือกระชากโซ่อย่างแรง ร่างของนางเอกทรุดลงตรงหน้า มีไอเย็นพุ่งเข้ามากระแทก ปราณบริสุทธิ์แผ่เข้าร่าง สลายจิตสังหารของนางไปจนหมด นางเอกกระอักเลือดออกมา รอยแยกหน้าถ้ำถูกโซ่รัดจนมองไม่เห็น ท้องฟ้ากระจ่าง ต้นไม้รอบถ้ำเริ่มผลิใบ สิงจือบอกนางว่าตอนที่นางต่อสู้กับปีศาจจิ้งจอกหางแมงป่อง ถูกไอปีศาจแทรกซึม ทุกครั้งที่เขาปลุกผนึก ไอบริสุทธิ์จากผนึกจะสามารถขจัดพิษในตัวนางออกไปได้ ตอนนี้ผนึกธาตุทั้งสี่ถูกปลุกแล้ว เหลือผนึกธาตุไฟที่อยู่ในถ้ำซุยเทียน เขาบอกนางเอกว่าถ้ำซุยเทียนเป็นผนึกหลัก ผนึกธาตุทั้งห้าอาศัยพลังธรรมชาติช่วยหนุนผนึกหลัก ตัวเขาต้องลงมาปลุกผนึกทุกๆพันปี สิงจือให้นางเอกกลับค่ายทหาร ตัวเขาจะเข้าไปถ้ำคนเดียว ตกกลางคืน นางเอกย้อนกลับไปที่ถ้ำ เมื่อนางเข้าใกล้ปากถ้ำ ตรงรอยแยกนางเห็นดวงตาคู่หนึ่ง จ้องมองมาด้วยแววอาฆาต และมีอะไรบางสิ่งยึดข้อเท้านางไว้ นางตวัดปลายหอกหมายแทงดวงตา แต่หอกถูกยื้อยุดไว้และในที่สุด ร่างนางก็ถูกดูดเข้าไปในถ้ำ ภายในถ้ำ นางเอกคล้ายตกอยู่ในความฝัน มีเสียงเอะอะโวยวาย เสียงกรีดแหลมโหยหวน ค่อยๆกัดกร่อนจิตใจ สะกดจิตซ้ำๆให้นางลงมือฆ่า ดวงตานางเริ่มเป็นสีแดงก่ำ ความกระหายอยากสังหารปะทุไปมา ทันใดก็มีไอเย็นสายหนึ่งแทรกตัวมา สลายความต้องการเข่นฆ่าออกไปหมดสิ้น นางพบสิงจือ เขาจัดการผนึกเรียบร้อยแล้ว แต่เพราะใช้พลังไปมากจึงถูกพวกปีศาจใช้พลังกักตัวไว้ เขาโดนทำร้ายที่แขนบาดเจ็บ ตอนนี้จึงยังออกไปไม่ได้ เพราะตั้งใจจะใช้ผนึกไฟไล่ไอชั่วร้ายที่แขน แต่ไม่ทันไรมีปีศาจตนหนึ่งเริ่มจะเข้ามาทำร้าย เขาจึงต้องใช้พลังวัดทั้งหมดโจมตีขับไล่และส่งตัวเองกับนางเอกออกมาจากถ้ำ เขาบอกนางว่าต่อไปอย่าเข้าใกล้ถ้ำนี้อีก ทั้งคู่กลับเมืองหลวงแดนอสูร พบเซียนฝูหยงที่จะมาพูดคุยกับนางเอก สิงจือจึงสั่งให้เขาไปชำระล้างหมอกควันร้ายที่ด้านหนึ่งของเมือง ส่วนนางเอกและสิงจือเข้าวังไปพบจอมอสูร จอมอสูรเมื่อรู้ว่านางเอกไปถ้ำสุยเทียนกลับมา จึงพานางไปที่ห้องใต้ดิน เอาเม็ดไข่มุกปี้ชางให้นางเอก บอกให้นางกลืนลงไป คืนนั้นนางเอกตัวร้อนรู้สึกไม่สบายอยู่บ้าง ตื่นเช้าอาการดีขึ้นแต่กลับปวดศีรษะมาก นางนอนพักทั้งวัน ตกเย็นอาการกำเริบหนัก เนื้อตัวร้อนราวกับไฟ สิงจือมาช่วยรักษา เขาทาบฝ่ามือลงบนหน้าผากนาง แสงสว่างเปี่ยมด้วยไอเย็นจากฝ่ามือส่งผ่านไปหานาง ปลายนิ้วของสิงจือไล้ผ่านนวลแก้ม เลื่อนไปเรียวคิ้ว ผ่านไปยังดวงตา แตะลงบนปลายจมูก ก่อนชะงักงันอยู่เหนือริมฝีปาก หัวใจเขาสั่นไหว เขาหดมือ และรีบร้อนจากไป เช้าวันรุ่งขึ้น อาการป่วยของนางเอกก็หายเป็นปลิดทิ้ง นางรู้สึกถึงพลังขุมหนึ่งไหลวนอยู่ในร่าง พลังวัดก็เพิ่มพูนขึ้นไม่น้อย เซียนฝูหยงที่มาแดนอสูรก็ทำเรื่องวุ่นวายพอสมควร เง็กเซียนให้เขากลับแดนสวรรค์ แต่เขากลับออกจากแดนอสูรเข้าไปแดนมนุษย์ จอมอสูรให้นางเอกไปตามเขาที่โลกมนุษย์ เมื่อนางมายังโลกมนุษย์ นางไปตามสถานที่ที่นางเคยได้สัมผัส แต่ผ่านไปหลายสิบปี ทุกอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว สิงจือตามนางมา ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน นางเอกรู้ว่าสิงหวินคือสิงจือที่จุติเป็นมนุษย์ เขาบอกนางว่ามหาเทพนอกฝั่งฟ้า เป็นตำแหน่งที่ทุกข์ยากที่สุด ชีวิตเขายืนยาว จนทุกสิ่งกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อ เขาลงมาจุติเป็นมนุษย์ ตั้งใจใช้ชีวิตธรรมดาจนตาย นางเอกรู้ว่าเขาแกล้งทำเป็นจำนางไม่ได้ เพราะมหาเทพย่อมไม่อาจตอบสนองความรู้สึกที่นางมีต่อสิงหวินได้ เป็นการตัดขาดความหวังของนางให้หมดสิ้น แต่เขาไม่รู้ว่ายิ่งทำเช่นนี้ นางยิ่งไม่อาจตัดใจ นางบอกเขาว่าสำหรับนางแล้ว สิงหวินตายไปแล้ว คนที่อยู่ตรงหน้าคือสิงจือ มหาเทพนอกฝั่งฟ้า สิงจือจึงเอ่ยว่า ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ว่าจะเป็นสิงจือหรือสิงหวิน ต่างก็คือเขา เขาไม่อยากให้นางแบ่งแยกตัวเขาเช่นนี้ แต่นางยืนกรานว่าต่างกัน และนางยืนยันจะทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ตอนนั้นเอง นางเอกได้พบคนชุดดำสามคนจับเซียนเจ้าที่เดินทางผ่านมา พวกเขาจึงเข้าช่วยเหลือ และช่วยคลายคาถาสะกดจิตเซียน เซียนเจ้าที่เล่าว่ามีสำนักพลดแห่งหนึ่งชื่อฝูเซิงเหมิน ได้เชิญเซียนพิภพจากที่ต่างๆไปเข้าร่วมงานเลี้ยง มีเซียนหลายคนเดินทางไปแล้วไม่ได้กลับมาอีก ต่อมาเมื่อเซียนรู้ตัวจึงไม่มีใครยอมไป พวกเขาจึงเริ่มใช้กำลังบีบบังคับ พวกเซียนส่งสัตว์เทพไปรายงานเง็กเซียน แต่สัตว์เทพโดนฆ่าตาย เซียนบางคนอาสาไปเองก็หายตัวไป วิชาที่คนในสำนักพรตใช้ก็เป็นเหมือนมนตราของเหล่าอสูร เมื่อนางเอกจะสอบเค้นถามคนชุดดำ ปรากฏว่าคนชุดดำระเบิดตัวเองตาย นางเอกและสิงจือไปช่วยพวกเซียนที่โดนจับไปไว้ที่ถ้ำชิงหยาออกมาได้ทั้งหมด ส่วนเหล่าผู้คุมก็ระเบิดตัวตาย พวกเซียนเจ้าที่ต่างต่อว่านางเอกที่เป็นชาวอสูร เพราะเชื่อว่าชาวอสูรอยู่เบื้องหลังเรื่องสกปรกนี้ หากไม่ใช่แผนร้ายและวิชามารของจอมอสูรพวกเขาคงไม่เสียท่า นางเอกโกรธจัดที่โดนเหยียดหยามดูถูกใส่ร้าย จึงคิดฆ่าเซียนเจ้าที่เพื่อล้างแค้น สิงจือรวบร่างนางเข้ามาหยุดนางไว้ นางดิ้นหลุดจากอ้อมกอดเขาสะบัดหน้าเดินจากไปทางหนึ่ง สิงจือช่วยคลายข้อขัดแย้งกับเหล่าเซียน และให้พวกเขาแยกย้ายกลับไปประจำที่ของตนเอง นางเอกกับสิงจือมุ่งหน้าไปเมืองหยางโจว ในเมืองมีไอปีศาจควันดำกระจายอยู่ทุกที่ เหมือนแดนอสูรตอนที่ยังไม่ได้ชำระล้าง พวกเขาได้พบเซียนฝูหยงที่พยายามชำระล้างไอปีศาจช่วยชาวเมือง แต่เขาชำระหนึ่งวันควันดำก็กลับมาอีก เขาบอกทั้งคู่ว่าทิศตะวันตกมีควันดำหนาแน่นที่สุด ทั้งคู่จึงมุ่งไปทางนั้น เมื่อไปถึงสำนักฝูเซิงเหมิน นางให้สิงจือเข้าไปช่วยพวกเซียนที่ถูกจับไว้ ส่วนนางตรงไปที่ตำหนัก พบปีศาจร่างยักษ์สามตน นางปล่อยจิตสังหารปกคลุมทั่วห้อง แต่ปีศาจทั้งสามคล้ายไม่รู้สึกถึงความกลัวหรือความเจ็บปวดใดๆอะไรทั้งสิ้น นางต่อสู้กับพวกมัน ทำมันบาดเจ็บ แต่มันสามารถรักษาบาดแผลให้หายเองได้ เหมือนปีศาจจิ้งจอกหางแมงป่อง หน้าถ้ำซุยเทียนไม่มีผิด นางใช้หอกเงินคู่กายจัดการพวกมัน แต่กลับทำให้หอกเงินบิ่นไปเสี้ยวหนึ่ง นางสังหารปีศาจไปสองตัว สู้กับตัวสุดท้ายจนไปทะลุอีกห้อง และได้พบชายชุดเขียวยืนในเงามืด เมื่อเขาหันมา นางจำได้ว่าเขาคือฝูเซิงที่เป็นองครักษ์ของรัชทายาทในตอนนั้น นางสงสัยแต่ก็พุ่งเข้าไปหาเขาหมายจะจับตัว แต่เขากลับสะบัดแขนเสื้อ ทำนางตัวแข็งทื่อ ร่วงหล่นลงอย่างไม่อาจควบคุมตัวได้ ชายชุดเขียวหนีไป ปีศาจตัวสุดท้ายมาจัดการนาง สิงจื่อเข้ามาช่วยได้พอดี เขาสลายทุกอย่างที่สร้างโดยมนต์ดำไปจนหมดสิ้น เขาไม่ได้ตามชายชุดเขียวไป เพราะยามนี้นางเอกบาดเจ็บ เขาบอกจะปกป้องให้นางมีชีวิตอยู่ต่อไป นางกล่าวว่าก่อนหน้านี้ไม่มีผู้ใดเป็นสิงจื่อให้นาง สิงจื่อที่ได้ยินนางกล่าว ได้เห็นว่านางไม่เคยมีใครปกป้อง ได้เห็นด้านอ่อนแอของนาง ได้โอบประคอง ได้รักถนอมนาง ยามนี้สิงจื่อจึงประจักษ์แจ้งใจตน ในใจรู้สึกขมขื่น นางไม่เชื่อใจใครโดยเฉพาะชาวสวรรค์ คิดทำทุกอย่างเพียงคนเดียว ถ้านางไม่บาดเจ็บก็คงไล่ตามชายชุดเขียวไปแล้ว สิงจื่อกับเซียนฝูหยงช่วยกันรักษานางเอกจนอาการดีขึ้น เซียนฝูหยงกลับไปรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจอมอสูร และกลับสวรรค์ไปรายงานเง็กเซียน สิงจื่อเดินเล่นพูดคุยกับนางเอก เล่าให้นางฟังว่าสหายเทพของเขาได้ตกหลุมรักมนุษย์ เป็นการทำผิดกฎสวรรค์ จึงโดนดึงพลังเทพไปหมด และโดนลงโทษให้มาเวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์ ทำให้นางรู้ว่าที่เขาเคยบอกว่าเทพไม่มีความรัก มิใช่เทพไร้หัวใจ แต่เป็นเพราะเทพไม่อาจรัก เมื่อนางเอกกลับมาแดนอสูร เซียนฝูหยงไม่ได้กลับสวรรค์ แต่พาพี่สาวเซียนลั่วเทียนมาที่แดนอสูรด้วย และเซียนหญิงคนนี้ก็ไม่ได้ปกปิดความรู้สึก แสดงชัดเจนว่าตนชอบสิงจือ นางมาที่นี่เพราะเง็กเซียนมอบหมายให้นางมาส่งเทียบเชิญให้จอมอสูร เชิญไปร่วมงานชมบุปผาสวรรค์ที่จะจัดขึ้นทุกๆสามร้อยปี และครั้งนี้จะจัดขึ้นในเดือนหน้า นางเอกรายงานเหตุการณ์ทั้งหมดให้จอมอสูรทราบ และถามจอมอสูรว่าเคยได้ยินชื่อฝูเซิงไหม จอมอสูรว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาให้นางเอกไปพักผ่อนรักษาตัว หลังจากนางเอกออกไปแล้ว จอมอสูรสั่งองครักษ์ประจำตัวทั้งสองคนไปสืบเรื่องของฝูเซิง และหากพบตัวก็ให้ฆ่าเสียอย่าให้ใครรู้เด็ดขาด จบเล่มหนึ่งแล้วค่ะ ติดตามเรื่องย่อเล่มสองคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ